ได้ไข่แล้ว
Well, yes.
ลืมราดซอส โอ้
จิ้มต้องจิ้มขอบ นุโมจิจริงด้วย
โอ้ ว้าวข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลต
มันเหมือนหมวก
อันนี้เป็นไส้ชาเขียว
Yes. No. No, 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 no.
ต่อให้ยังไม่ได้ดูด
Yeah, baby.